ขาวนี่นะแล้วจอดแต่เป็นรูเป็นรูนี่ค่ะนี่นี่นี่หนูจอนจะทำเอง นี่คือเสื้อเฮ็ดนี่ค่ะผู้ใดสำหรับผู้ใดที่เขามาที่หลังหรือว่าเบิ่งคลิปนี้ที่หลังหน้าบอกว่าให้ตีเสื้อมันก่อนโดยไม้ตะเกียบสะอาดสะอาดใหม่ๆออกจากซองใหม่ๆบ่ให้หามือจับเพราะว่ามือเฮาอาจสิมีความเข้มมีหยังมันสิขาเสื้อได้ เดี๋ยว
เอาปากมันตั้งลงไป ปากตั้งลงหั้นเออ ค่อยๆเท ค่อยๆกระดกก้นขึ้นมา
ค่อยๆเคาะ
เอาเอาไม้ตะเกียบดันไว้บ่ต้องเขี่ยเออ นั่นล่ะกดลงไปบัดนี้
เออ ใส่เต็มรูเลยแม่นบ่น่ะ
ให้มันเต็ม ให้มันเต็มเลย
นี่เลย
เออ พอขนาดนั้น
แล้วก็ปิดรู ว้า <laughs> ปิดผิดอัน
ค้อน
ค้อนมาตอกว่ามันตอกมือเจ้าของเด้อ เออมันก็สิแน่นของมันเองก็สิฮู้ว่าพอดีแล้ว เอาเองเอาไงอย่าให้มันสั่นนี่เลยแล้วก็เลื่อยออก
จับหลักไว้
จับหลักไว้
จับเลื่อยก็บ่ถูกทาง
เอาแม่นซะวะ เออ ได้ละอันนึงได้หนึ่งหู้
ตอกย้ำ
ตอกย้ำตอกย้ำ
เออ
<laughs> เนี่ยค่ะตอกย้ำอีหลี <laughs> ตอกย้ำเพื่อความแน่ใจ
ตอกย้ำซ้ำเติม
ตอกย้ำซ้ำเติมกระหน่ำเข้าไป <laughs> ใครต้องการให้คอยตอกย้ำมาเด้อคอยสิจัดให้ นี่เข้าไปได้หลายนี่ เนี่ยก็บ่เป็นหยังหรอกนะนะเฮาเฮ็ดเสื้อเฮาบ่อึด อึดอยู่บ่
กินใหญ่จะสามวันเนี่ยยาขับลมอย่างดีเลยบวชนะ
นี่ อันจุดๆอันเม็ดน้อยๆมันก็คือมาจากอันเม็ดหยังก่อนน่ะนี่
วะ
นี่นี่
ในฝ้าย
ไม่ฝายด้วยนี่บ่แม่นอิหยังเลยค่ะแต่ว่าเขามีขั้นตอนวิธีเขาบ่บอกเฮาหรอกค่ะเฮาไปซื้อเฮาก็จะได้เป็นขวดเป็นขวดมาเลยค่ะ เฮาก็เอามาหยอดเอาเองซื่อๆ
รอให้มันขึ้น ซื้อมาถ้ามันบ่ทันขาวรอให้มันขึ้นขาวเต็มซะก่อนจั่งซี้
ค่ะ
มันจั่งพร้อมที่จะปลูก
แม่นพร้อมสิหยอดพร้อมสิจะเพาะต้องให้มี
พร้อมที่จะเพาะได้เลย
แล้วมีบ่
ขาวๆแบบนี้
แม่น
มีตัดได้บ่
ค่ะ ตอนเต็มรูเลยบ่น่ะ
เออนั่นแหละ
เดียวก็ได้เดียวได้บ่
ครับ
หยอดซื่อๆ เอาเอาเกลือเอาลงเอามือจับอีกแล้ว
เขาใส่ไม้สองอัน
บ่ ไม้สองอัน เอาไม้นุโอ้นี่ดิ บัดนี้บัดนี้นะเราก็สิถิ่มไว้เฮาก็เขียนวันที่เอาไว้ค่ะว่ามันสิ
ครบสองเดือนเมื่อไหร่
ครบสองเดือนครบสองเดือนเฮาก็เอามาแช่น้ำไว้อีกหนึ่งคืน แช่น้ำไว้ดีๆหนึ่งคืนไม้ทับไว้แบบในคลิปก่อนน่ะค่ะหากพี่ๆคนไหนมาติดตามหนูทีหลังก็เบิ่งบางคลิปหนูก็เฮ็ดไปก่อนหน้านั้นก็มีแต่ว่าอันนี้ก็เฮ็ดอีกทีนึงเพราะว่าสิ อันนี้ไม้ค้อนค้อนบักม่วงที่เอามาในคลิปก่อนเนี่ยค่ะที่เปิดท้ายรถแล้วก็แบกมากับน้องอะค่ะก็คือก็คือตัวนี้แหละนะแล้วเอามาตัดแกงตัดเงียงตัดกิ่งมันออกให้มันดีๆงามๆให้มันเรียบร้อยสวยงามเพื่อขนย้ายไปไสเฮาก็ได้ส่งไปรษณีย์ยังได้เลยเด้นี่เนาะผู้ใดต้องการ ส่งไปรษณีย์ได้เด้อค่ะ มันสิบ่ออกนำระหว่างทางบ่
อืมบ่ไอ้แบบนั้น
นี่เลย กระตอกมัน ตอกย้ำอีก นี่ บ่ทันแน่นปานใดนะ รู้สึกเปลี่ยนอันบ่เอออันนี้ลองเบิ่ง เอออันนี้พอดีกันอยู่ พอสองนาทีบ่หรือเปล่า
อืม เอาตัวนี้
เอาตัวใด นี่ ก็เลื่อยออก อะไรได้บาท
จับทางนี้
บ่ จับจับนี่
เออ
โอเค เอออยากถือขางมันกับอันนี้อยู่ตัว อืมโอเคเลยแต่ก็ตอกย้ำ ตอกย้ำอีกแล้วชอบมากเลยขั้นตอนนี้ แต่คือจังอะไรบะ